วันนี้ช่องเด็กติด Roblox นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นไม่ใช่เล่น builderman บวกสอนเล่นนะครับโดย builderman เนี่ย มันจะเป็นตัวสายสร้างนะครับนี่สร้าง ใช่จะตามชื่อ builderman ก็คนสร้าง โดย builderman อ่ะจะมี2 skill นะครับ skill แรกจะเป็น skill ที่ชื่อว่า Sentry โดยพอเรากดไปปุ๊บมันจะสร้าง ป้อมปืน ที่มีวงประมาณนี้ ส่วนวงสีแดงคือวงที่ฆาตกรวิ่งมาแล้วมันจะโดนยิง ซึ่ง มันจะทำ damage น้อยมากๆ จนไม่มีทางที่ฆาตกรมันจะตายเลยก็ว่าได้ นี่ยิงแบบนี้เลยครับ พอฆาตกรมาใกล้มันก็จะติด slowness ใช่ครับ มันยิงแบบนี้เลย แล้วฆาตกรสามารถพังได้ พังแบบนี้นะครับ เอ้ยเหมือนเขาแบบมันเป็น ตัวให้ผมแบบรีวิวอะไรไม่รู้ skill ที่2นะครับ จะเป็นการสร้าง ที่ฮิวเลือด นะฮะ ซึ่งวง สีฟ้าคือวงที่เราไม่สามารถที่จะวางสิ่งของอย่างอื่นได้สมมติวางพื้นที่เนี่ยวางไม่ได้มันบอกพื้นที่ก่อสร้างอยู่ใกล้โครงก่อสร้างที่มีอยู่แล้วมากย้ายไปไกลกว่านั้นและลองอีกครั้ง นะฮะ นั่นแหละ ก็มีวันนี้เลือด builderman 90 นะฮะ สร้างตรงนี้ก่อนตรงเนี้ยมันชอบฆาตกรชอบวิ่งผ่านมากสุดแล้วผมว่า คือแบบโดยที่เราสร้างเนี่ยมันไม่สามารถ cancel ได้ด้วยนะ แต่ป้อมปืนผมว่ามีประโยชน์นะทำให้ฆาตกรมันติด slowness 2เป็นเวลา 2-3 วินาที นะฮะ ซึ่งไงในสถานการณ์ที่มันคับขันเราสามารถฮิว กำแพงได้มันก็จะแบบโว้เลือดฉันเพิ่มจาก ตอนนี้ เหมือนจะชิลมากเลยนะฮะ ชิล เมื่อกี้ไม่ใช่โปรใช่ไหม เมื่อกี้ไม่น่าจะใช่โปรนะ มั้งนะฮะเยบีเยบีกระโดดดึง ดึง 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 โอเค โอ้ มันเต้นในนี้ดีกว่าเวลาทีวีฮะ โยโยไปโยโล เหมือนแบบมันท่าแจกจ่ายเงินเลย ซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้าย อะไรของขวาขวาซ้ายซ้าย พอเถอะ ฆาตกรมาแล้วเนี่ย โอ้ผมหยุดเต้นไม่ได้ โอ้ เอ้ยฆาตกรมาตีหน่อย เอ้ยมาตีหน่อยฆาตกร หยุดเต้นไม่ได้ โอ้ โอเค โชคดีที่ยังชนะผมไม่ค่อยอยากเต้นเพราะงี้แหละมันหยุดเต้นไม่ได้บางที มันเป็นอะไรไม่รู้นะเกมมันแบบ เกมมันไม่ดี สั้น โอ้ยถามว่าทำไมผมใช้ skill นี้นะใช่ skill อะไรอะ Builderman skin นี้นะเพราะว่า skin นี้เนี่ยมันจะเป็น skin ที่โกงเพราะ บางคนอาจจะบอกว่าโกงแล้วเหรอพี่ อีเดสก็โกงไปแต่อันนี้ผมเติมมาผมใช้แล้วผมจริงๆผมว่าแต่ว่ามันโกงยังไงเพราะป้อมปืนเป็นสีดำใช่ครับ ป้อมปืนมันเป็นสีดำ ถ้าพอเราวางที่ที่มันดำๆแล้วมันก็จะ พอฆาตกรวิ่งมาปืนมันดำ ใช่ นี่ครับ เจ๋ง ครับ ทำการ ความจริงผมควรวาง dispenser ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามัน จะได้ เขาเรียกไง ที่มันจะได้ อันนั้นแต่ช่างมันเถอะ นะ มันขอบกำแพง โอ้ มันไล่ผมมาแล้วอันนี้ผมว่าตัวปลอม ใช่ไหมถ้าตัวปลอมมัน เลือดเครื่องฮิวเลือดปลอมด้วย ตรงนี้อะ วางไม่ได้ทุกคนผมวาง แล้วที่คือ skin นี้เนี่ยมันมีอะไรไม่รู้ตรงท้องอ่ะ มันไม่ใช่คนมันเป็น เศษเหล็กอะไรสักอย่าง ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาประกอบกัน นะฮะ มีคนตายสองแล้ว ว้าวผ่านเลยเพ่งเฮ้ยมีโอกาสแพ้สูงมากคน มาดูผ่านไป3 นาทีแล้ว เฮ้ยใช่เพิ่งผ่านยังเวลายังอยู่3 นาทีคนตายไป3แล้ว โอ้ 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 ความ เด้งออกมา เออ เป็นบั๊กเป็นบั๊กเด้งเด้งเด้ง โอ้ย เออ เด้งอีกรอบหนึ่ง โอ้ย ปัง โอ้หัวขาดเลย เฮ้ยแต่เราไม่รู้ว่าตรงเชื่อมต่อเมื่อกี้ก็ มันเป็นคนเนี้ยมันมีที่แขวนอ่ะ มันจะเป็นแค่ชุดนะครับตอนนี้โนริสกินยาย่าอาแมนสแตนดิ้งกับ07สกินสปายผมคาดว่า07 7น่าจะเพิ่งว้าไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันมาหากันเล่นกัน แต่ก่อนรอดแรงยาท้ายที่มาก ผมพร้อมอะถอยไปละ เอา ทำไปเพื่ออะไรไม่รู้ครับ เอาปลาอะไรปลาโนว่าอะไรเนี่ย อีไม่โดนโดนโดน โดนอีกรอบนึงถ้า hitbox สีเขียวเป็นแปลว่าโดนนะฮะโดนอีกรอบนึงโดนเยอะจัง แพ้แน่เลยเหมือนจูไม่ค่อยเก่ง โอ้โห ไม่มีการเปลี่ยนทิศอะไรเลยตาย โคบะ ความเป็นจริงเมื่อกี้เขา ควรจะวิ่งไปสักซ้ายไม่ก็ขวานะเพราะว่าตอนนั้นเขาก็หยุดวิ่งพอดีนะตอนที่โนเล่นมาครั้งแรกเขาก็น่าจะมี stamina ประมาณ10ไหมถ้าหมด stamina หมดก็น่ามี5เนี่ยเก่ง เก่งจัดเลย เก่งมาก ถ้าผมได้เป็นผมตัดออก เล่นบวกเล่นไม่ว่าจะมา เล่นฆาตกร เอางั้นเถอะ ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เราควรวางป้อมปืนเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเหตุผลแล้วแต่ต่างๆนี้มันเป็นตรงที่ มีพื้นที่ว่างเยอะมาก ใช่เยอะจริงใช่เยอะมากใช่ สร้างเลย ระบบการหิวทะลุกำแพงรอบนี้จะดีกว่าไม่หิวทะลุกำแพงเลย เฮ้ย โนริเอา เขาเล็งหัวก่อนเลยผมล่อมาที่ป้อมปืนล่อมาตรงป้อมปืน เฮ้ย เอ้าตัวปลอม ผมว่าปลอม เวลาก็ปลอมด้วย อันนี้ตัวจริงแล้วอันนี้ตัวจริงแล้ว100 เปอร์นี่จริง100 เปอร์นะ ปาโนว่า หนีก่อนดีกว่า หนีก่อนดีกว่า อพยพถิ่นฐา ตัวด่วน มันอยู่ไหน มันหาย ทำไมผู้รอดชีวิตเหลือกันแค่นี้ What the help me please เอา มันไม่มีระบบเนี่ย โอ้ย สร้างเครื่องฮิวอีกอันหนึ่งฮะ ล่อมาตรงนี้ดีกว่า โอ้ เวลาปลอมแน่เลย ทำพลาดแล้ว เอ้า อ๋อ อันนี้ปาโนว่าจริง เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นเวลาพร้อม เขาจะติดบั๊กวิ่งไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ติด ทำไมเมื่อกี้ไม่วิ่ง ปาโนว่าออกก่อน โอเค มา อย่าวิ่งจะ stamina ศูนย์ ก็บอกอยู่เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่าฮิตบล็อกอย่าเออ เฮ้ย ผมนึกว่าผมจะตายแล้วเมื่อกี้ เฉียดฉิวมากคน อุ้ยก็ผมจะตายแล้วนะเมื่อกี้ แต่พอจะตี เอ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคน คือแบบโอ้ยเฉียดจัดเมื่อกี้ คิดมัน แบบ ไม่รู้ผมจะไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเขาตีอีกทีนึงอะผมตายแล้วแต่เวลามันหมดก่อน เย็ดจระเข้ทุกคน โอ้ย Slasher อีกแล้วคน Slasher นักหนาจริงๆนะ ช่วงนี้ Slasher เขามีกันเยอะ ช่วงนี้ Slasher เขามีกันเยอะ เกมผมจะทำการวิ่งไปแบบนี้แหละนะฮะ เพราะว่าฆาตกรมัน น่า แล้วเขา warp พอดีนะ07 N7 ผมเลยแบบเนี้ย ไวรัลใช่ไหม แต่อันนี้มัน ยังไม่วิ่งออกไปแล้ว N7 มัน warp พอดีนะ ก็เลยโดนตากรรมแบบที่คุณเห็น โอ้ ปะเอ้ามันไม่เห็น จริงเหรอ โอเคเอาเป็นว่าระวังแนะนำว่าให้เลือกในนี้นะฮะถ้าจะวางแบบพื้นที่ใหญ่แบบนี้ แต่ว่าพื้นที่ผมเล่นจนเลเวล 44 แล้ว ทุกคนนะครับตรงนี้นะ คือบอกเลยว่าตรงนี้ โอเคทุกคน มันไม่เห็นนะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยไปดูกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการให้ดูก่อนเพราะว่าหลักการคือไอเส้นวางว่าปืนเนี่ยมันสูงไปที่เครื่องปั่นไฟมันก็กลายเป็นแบบนี้นะครับคือมันเหมือนมันยังไปปั่นไฟนะแต่ความเป็นจริงปั่นไปแล้ว คือแบบ มาโอ้มันมาแล้ว โอ้ยบ็อกซี่โคล่าบ็อกซี่โคล่าขอ โอ้ยโอรันดูส stamina ผมเหลือน้อยจัด เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ตรงนี้ฮิวได้อยู่ตรงนี้ฮิวได้อยู่ โอเคทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา มันจะพังเครื่องฮิวแน่เอาไม่พังเหรอ ไม่พังอย่างนี้ก็ดีนะ อย่างนี้ก็ดีนะฮะ โอ้ นี่มันบั๊กเนี่ย เดี๋ยวสาเหตุที่บ็อกซี่โคล่ามันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันวิ่งจูกันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห จูกันเป็นกิโลเมตรเมื่อกี้ ใครที่มันทำไมมันบล็อกก็เพราะว่ามันบล็อกทำไมวะ มันบล็อกทำไมมันตีป้อมปืนอยู่ เราวิ่งไปอีกทางนึง มันไม่มาแน่เราวิ่งไปอีกทางนึง โอเคโอเคโอเค เอ้ย อ้าวหัวกระโดดแล้ว อ๋อมันไล่ผมมันไล่ผม งงงงงงเวลาดูสะ คุย เย่ชนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับบาย